Blockchain คือแม่นหยังมื้อนี้เราจะมาเรียนรู้และทำความเข้าใจไปนำกันเนาะทุกคนเนาะสำหรับ Blockchain เนาะก็คือระบบจัดเก็บข้อมูลระบบหนึ่งเนาะที่บันทึกข้อมูลผ่านคอมพิวเตอร์หลาย ๆ เครื่อง ซึ่ง Blockchain เนาะจะมีคุณสมบัติพิเศษอยู่ สอง อย่างก็คือ เก็บแบบถาวรก็คือเขียนข้อมูลเข้าไปเพิ่มอย่างเดียวบ่มีลบเนาะและข้อมูลที่ถูกจัดเก็บไปใน Blockchain แม่นจะยากต่อการปลอมแปลงหรือว่าแก้ไขข้อมูล สองมาก็คือ Decentralized เนาะก็คือจะบ่มีศูนย์กลางในการจัดเก็บข้อมูล และบ่มีไผเป็นเจ้าของข้อมูลเนาะแต่ว่าข้อมูลแม่นจะถูกคัดลอกกระจายเก็บในคอมพิวเตอร์อ่าจำนวนหลายๆเครื่องใน network เนาะตัวอย่างคือถ้ามีบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนาะต้องการที่จะเข้าไปปลอมแปลงหรือว่าแก้ไขข้อมูลใน Blockchain เนาะเครื่องที่มีคนเข้าไปแก้ไขข้อมูลเนาะมันจะส่งสัญญาณไปยังเครื่องอื่นๆเนาะเฮ็ดให้เรารู้ว่าเครื่องนี้มีคนต้องการเข้าไปแก้ไขหรือว่าปลอมแปลงข้อมูลเนาะอันนี้คือความปลอดภัยของ Blockchain เนาะจึงเฮ็ดให้วงการการเงินหรือว่าคริปโตเคอเรนซีเนาะนิยมนำใช้ Blockchain กันเป็นจำนวนหลายเนาะอันนี้ก็เป็นความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับ Blockchain เนาะที่ซันอี้เองก็ได้ศึกษามาเนาะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้คนที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะฝากไว้เพียงแต่ส่ำนี้เนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปต่อไปเนาะจะเป็นแนวใดเนาะฝากทุกคนท่าติดตามนำกันเด้อ.